สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันที่เก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้พ้อกันกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง เวลาประมาณ 12 โมงเอ้ย 13:40 น.นะครับโดยประมาณนะครับ ตรงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565พี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง มาเบิ่งลูกกบอายุ ลูกอ๊อดอะไรไหมลูกอ๊อดอายุ4 มื้อพี่น้อง นี่ ผมถ่ายแต่มื้อเช้าพี่น้องก็ได้ผมก็ได้อัดลงคลิปนะครับ ช่วงนี้แหละตอนนี้ เห็นว่าอาหารมองผมบอกว่าให้เกียรติปั้นเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆตอนก้อยนะครับโยนลงไว้ให้เขากินนะพี่น้องตอนเช้า เห็นว่าก้อนดำๆเขียวๆดำๆเขียวๆอยู่กลางๆค่อยๆตอมกินอยู่พี่น้อง หนาเติบอยู่นะพี่น้องผมว่า คันตีเป็นโตก็สิได้เป็นประมาณจัก 2-3 หมื่นโตพุ่นละผมว่า นะครับ แต่ว่าเขาสิรอดจักโต บ่แน่ใจนะครับตอนเขาใหญ่ขึ้น หนาอยู่พี่น้องอีกจักมื้ออื่น ผมก็สิไปเฮ็ดบ่อให้เขา นะครับ แยกเขาไว้นะครับอีกบ่อ เลยตากบ่อนี้ไว้ เพื่อสิเพาะต่อไปนะครับ แยกไว้จัก2 บ่อ 3 บ่อนี่พอดี บ่อขนาด3 คูณ 2 เมตรนี่ นะครับ4 คูณ 2 เมตร4 เมตรคูณ 2 เมตรพอดีพี่น้อง บ่อเอาจาก3 เมตรเอาจาก3 บ่อ ผมก็คงจะได้3 บ่อนะพี่น้อง สิเฮ็ดบ่อบนดินได้บัดนี้ อยู่ในน้ำผมเฮ็ดบ่ได้มันน้ำสิเสียพี่น้องก็เลยเฮ็ดบ่อบน บ่อพลาสติกมื้ออื่นสิไปซื้อแล้วก็สิไปเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กินอาหารดีๆพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานก็กินดีให้ มาหมดกับมันทอไข่นี่ล่ะ ทอหน่วยไข่นี่ล่ะไข่ไก่นี่จัก2 หน่วยนี่ล่ะพี่น้อง ผมรวมหมดนี่ผมลงให้เขากิน นะครับเอาให้เกียรติเม็ดน้อยๆนะ โปรตีน 43% มันปั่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 นก้อน แช่น้ำโดนเติบให้มันอ่อนๆแล้วก็มาปั่นด้วยกันนะครับสวัสดิติดสวัสดิปั่นได้กันยากอยู่เลย ต้องมีเทคนิคจักหน่อยนะครับอย่าเอาน้ำใส่หลายเอาน้ำใส่พอประมาณนะพี่น้องแล้วก็ปั่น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 ดี ปั่นใส่เวลาโดนเติบยังค่อยเป็นก้อนได้นะครับ คันบ่เป็นก้อนคันบ่ปั่นมันสิเป็นรอยน้ำไหมพี่น้องผมลองมาผมว่านเนี่ย บ่ปั่นลองแช่น้ำให้มัน ใส่น้ำให้มันได้อ่อนๆแล้วก็ โยนลงไปปรากฏว่าลอยน้ำหมู่แต่ว่าหมู่จมก็มีแต่ว่ามันบ่ชัวร์คือเขาปั้นนะพี่น้อง ถ้าเขาปั้นก็ลอยน้ำดีนะครับเบอร์มันก็จมน้ำดีเป็นก้อนเป็นจุดเป็นจุดได้กำหนดได้นะครับ อันนี้สปริงเกอร์นะพี่น้อง ตอนนี้ผมปิดน้ำไว้อยู่ผมถ่าย คลิปผมปิดน้ำไว้นะครับ นี่เบิ่งชัดๆพี่น้อง นี่ปิดน้ำไว้แล้ว หลังจากถ่ายเสร็จก็ยังไปเปิดน้ำปิ้งดิ้งให้เขาลงเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ นี่อันนี้บ่อที่สอง มื้อนี้กินบ่ทันหมดพี่น้อง ว่านเอาให้แต่ว่านนี่มันหน่อยตัว ถ้าเขากินเนี่ยท่านเป็นในบ่ กินท่านหมดอยู่เห็นมันจุดดำๆ ที่ตรงแปะกลางๆพี่น้องครับน้ำกินท่านหมด ให้แต่เมื่อวานนี่ ให้มันแรงนะครับปั้นเป็นก้อนเนื้อโยนลงไป บ่หลายปานใดพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวนี้เขาเรียกพื้นที่แล้วเขาอยู่กระจายกันเสมอเสมอกันเด้เห็นบ่ เป็นเห็นตัวยาวบ่พี่น้องเขาอยู่เสมอกันอันนี้3มื้อเลยนี่ มื้อนี้ ถือว่าเริ่มกินตั้งวันแหละผมเริ่มให้กินตั้งวันนี่แหละให้ อันนี้หมู่นี่3มื้อเริ่มกินเมื่อวานนี่ อันนั้นก็เริ่มกินว่านให้หมู่นี่ก็ให้หมู่นั้นนำกันเลยนะพี่น้อง เพราะว่ามันตัว สูสีกันเนี่ยครับ บ่อแรกมันก็ตัวใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะครับเพราะมันเกิดก่อนกันมือเดียว มือแรกมันบ่มีแสงเลยแต่มือสองมีแสงจักนิดนึงมันก็เลยออกสูสีกันนะครับ นี่ เพราะหมู่นี่สิอ่อนกว่าหมู่นั้นจักหน่อยอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ปลูกตะไคร้ลืมซับตะไคร้พี่น้องสวัสดีครับ